สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ทางขึ้นดอยสอยมาลัยนะครับ ที่จังหวัดตาก เดินทางมาจากกรุงเทพเมื่อวาน เป็นช่วงกลางคืนนะฮะ ประมาณสามทุ่มรถทัวร์ที่หมอชิด เราก็เลย ตั้งเป้าหมายว่า เช้านี้ผมจะเดินขึ้นสอยมาลัย นี่ฮะ บรรยากาศก็ จะแบบ ไม่ได้ ที่นี่ก็ไม่เคยมา เอาว่า เริ่มเย็นครับ อากาศเย็นลงมาถึงก็เย็น เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างบนหรือระหว่างทางมีอะไร ผมจะมารีวิวให้ละเอียด โดยการ ถ่ายเป็นคลิป ซึ่ง ปกติผมถ่ายภาพนิ่ง แต่รอบนี้ ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปแล้วกันนะครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันระหว่างทาง เรามาถึง เอ่อหกกิโลละ ตอนนี้ก็เดินมาไปเรื่อยๆแล้วฮะ ฟ้าเริ่มเปิดละ แสงเริ่มจ้าแล้วครับ ก็ ชิวๆครับ เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึง นี่ฮะ มีเสียงมอเตอร์ไซค์มาด้วย โอเค เดี๋ยวเรา ก็ชิวๆครับ ตามสไตล์ ที่นี่มีทั้งรถใหญ่ รถโฟร์รถอ่ะ ทุกอย่างครับ เพราะมันเป็นจุดที่เขาสามารถขึ้นได้ ไป เดินกันไปต่อ ดูซิว่า เรา จะถึงกี่โมง อ่ะครับ ตอนนี้นะฮะ ดูนาฬิกานะครับ เกือบกิโลที่ที่สองละ อืม ก็ เหมือนว่ากิโลที่สองเนี่ยจะชันกว่ากิโลที่หนึ่ง ในระดับหนึ่งเลยชันแบบยาวๆหน่อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูที่ผมเดินมานะฮะเห็นไหมครับ ลึกอ่ากล้องมันวายอ่าเดี๋ยวผมขอซูมเนาะ อืมขอซูมให้ดู นี่ฮะ นะครับ นี่คือทางที่ผมผ่านมาเป็นกิโลเมตรที่ที่สอง ทางเริ่มชันละ ชันกว่าที่หนึ่งแน่นอน ก็หอบอยู่ พอประมาณกิโลที่สองเนี่ย มันจะเป็นทางแยกฮะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวครับ มันมีป้ายบอก นี่นะครับป้ายสอยมาลัย อาจจะไปซ้ายหรือไปขวา แต่เอางี้ผมมีเวลา ผมจะไปทางซ้ายดูไอ้ทางขวาดู ว่า มันมีอะไรบ้าง เพื่อที่จะแบบมีมุมสวยๆ เพราะผมเห็นแวบๆฝั่งนู้นนะครับไกลๆครับ มันมีเป็นลาน อ่ะนั้นผมขอเสียเวลาสักสิบห้านาทียี่สิบนาที ไปดูทางขวามือก่อน ที่ไม่ใช่ทางไปสอยมาลัยนะ ไป ไปดูกันว่ามันมีอะไร อ่ะนี่ซ้ายไปสอยมาลัย ขวา ไปไหนไม่รู้ แต่ ชันกว่าปกติแน่นอน อืมไป ว่างจัด ไปไปให้หมดมีเวลาทั้งวันวันนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาจะได้รู้ว่าสวยไม่สวย ทางขวาที่เราแยกออกมา ไปสอยมาลัยนะฮะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ชัน นี่ครับชันจริงๆครับ ชันเกือบ สี่สิบห้าองศาจากสายตานะครับ โอ้โหชันจริง เออไปไปให้จบๆได้รู้ว่า ข้างบนมันมีอะไร เดี๋ยวก็เดินลงกลับไปเส้นเดิม เหนื่อย ชัน โอเค ครับ หลังจากที่เราขึ้นมาอีกทางหนึ่ง ที่เป็นทางแยกตรงกิโลเมตรที่สองนะครับ แล้วก็จะมาเห็นวิวข้างบน ของสอยมาลัยนะครับตอนนี้หมอกเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งตรงฝั่งที่ผมให้คุณดูดูอยู่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ก็ เป็นจุดสูงสุดอีกจุดเป็นจุดวิวอีกจุดหนึ่งที่โอเพนมาให้เห็น นี่ฮะข้างล่าง จะมีหมู่บ้านอยู่ด้วยนะครับ อืมอืม นี่ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ ซึ่งแยกขวาออกมาจากตรงกิโลเมตรที่สองที่แยกว่า สอยมาลัย อ่ะไป เนี่ยเดี๋ยวเราขอเดินต่อไปนะครับ เดินต่อไปเรื่อยๆดูซิว่ามันจะไปมีอะไรสวยๆบ้างหรือเปล่า เพื่อจะเป็นจุด ให้เพื่อนๆมาเดินเล่นกัน อ่ะไปไป อืม เป็นทางรถที่ใหญ่ เดินสบายครับ ข้างบนอากาศเย็น โอ้สวยสวยสวยวิวสวยครับ เป็นวิว ด้านบน อ่าครับผม เมื่อกี้ที่เดินแยกมานะฮะตอนนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับรอบๆครับ นี่คือส่วนของที่ทางแยกออกมา จากกิโลเมตรที่สองนะครับ เนี่ยโอ้โหเดินขึ้นมาทางชันเลย ฮะ รอบด้าน ก็จะเป็นพวก ดอกหญ้าเต็มไปหมดเลยครับ นี่ฮะ ดอกหญ้าเต็มไปหมดเลย ก็ ต้องบอกว่า เป็น feel chill ที่ คนมาเส้นนี้ถ้าได้เดินเท้ามาเนี่ยครับ จะได้ความรู้สึกอีกอารมณ์หนึ่ง แตกต่างกับ การนั่งรถก็อีกอารมณ์หนึ่ง เอาเรียกว่าดีคนละแบบกันแล้วกันนะฮะ ผมด้วย ด้วยอยากจะ เดินเท้าก็เลยได้มาเก็บมุมแปลกๆนี่ฮะรอบๆด้านเรา อืมดูดิครับ ตรงนี้ครับหมอกกำลังไหล ไหลไปเป็นช่วงๆตามแรงลม ข้างบนลมแรงนิดนึง อ่านี่ครับเห็นไหมครับ อืม อ่าผมซูมให้ดู นี่ฮะ เนี่ย อืม ฟิลโคตรได้เลยครับ ไม่มีผู้คนยกเว้นผมคนเดียววันนี้ ปลายทางเราคือ ยอดดอยสอยมาลัย อากาศเย็นๆนะครับ ข้างบน ก็ นี่ฮะ นี่ครับ รอบด้านเรา เดินง่ายครับแอบชันหน่อยนึง ชิวๆไม่ต้องกลัว อ่ะ นี่ครับ จะเห็นว่า หมอกไหลเป็นระยะระยะ รอบด้านเราเนี่ยครับจะมีหมอกทั้งนั้นเลย อืม เพิ่งเริ่มต้นแค่สองโลเอง เริ่มเหนื่อยละ อ่ะ ไปเราไปต่อ จะได้หามุมต่อ ขึ้นข้างบนนู่นเห็นไหมครับ ขึ้นไปที่หมอกกำลังเริ่มปิดละ ไปดูกันว่าข้างบนมีอะไร อืมไป นี่ครับ อันนี้ก็ เดินไปเรื่อย ไม่อยู่ตรงไหนของประเทศ รู้หลงหรือเปล่า งงไปหมดละ เดินไปเดินมาก็งง แต่บรรยากาศมันดี โอ้ย จะกลับถูกไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวค่อยต่อกัน ถึงได้ เจอกันต่อ ตอนนี้เรามาอีกโซนนะครับ เป็นโซนดอกหญ้าเต็มไปหมดเลยเห็นไหม นี่คือดอกหญ้าเต็มหมดเลยนะครับสองข้างทาง นี่ครับ เราอยู่ในดงดอกหญ้า สวย นี่ฮะเห็นไหมครับ นี่คือดงดอกหญ้านะครับ ไปต่อ
นะ
สี่พันดีซีเขาดังยังไงอะ
เบิ้ลหน่อยดิเบิ้ลเบิ้ลอยากฟังเสียงอ่ะเบิ้ลหน่อย
สี่พันดีซีอะ
เบิ้ลหน่อยได้ป่ะเบิ้ลหน่อยได้ป่ะ
โอ้โห
อ้าว
สวัสดีครับ
มันต้องอย่างนี้ดิ
โอ้ลูกพี่ ขึ้นรถดีกว่าไม่ต้องเดินแล้ว
อายเขา เดี๋ยวเขาล้อ
โอ้
นึกว่าใคร
แคมป์ด้วยกันพี่
เดี๋ยวข้างบน
ได้ พูดเขาขับรถเดินมา
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
โอเค อ่าครับ เรามาถึงจุดตรวจเป็นที่เรียบร้อยละ อยู่ที่ ประมาณ ห้ากิโลเอง นี่นะฮะ จุดที่จะเข้าไปสอยมาลัย ก็จะเป็น แคมป์ ตรวจของ อุทยานนะฮะ ไปเดี๋ยวเราลงรายชื่อก่อน นี่ลงทะเบียนไปกับ ค้างคืน โอเค ลงทะเบียนก่อนแล้วกัน อยู่ทางขึ้นไปสอยมาลัย อ่า นี่ครับ
คงชนะเข้าไปรับ ต้องติดติดตามสิบห้า ห้าแผ่น
อะไรนะฮะ ตรงนู้นครับ ครับผม
เดินไม่นู่นเลยเหรอพี่
ใช่ครับ <laughs> นี่ฮะ เราเจอ พวก ทางฝั่ง ออฟโรดนะครับเขามาเที่ยวกัน ก็ ต้องบอกว่า โลกมันแคบมาก มาเจอกันที่นี่ แต่ผม ต้องเดินขึ้นนะครับ เขาเอารถเข้ามานะชวนแล้วครับ แต่ผมไม่ไป เดี๋ยวไม่รู้เส้นทาง อืม เอาว่า ทริปนี้ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ขอเร่งระยะหน่อย กลัวไม่ทันแสงสุดท้าย ทันหรือเปล่าไม่รู้ ไป ลุยต่อ อืม อ่ะ อ่ะ เราเดินมาถึงอีกจุดหนึ่ง นี้น่าจะเป็นที่ทำการนะครับมีบ้านเจ้าที่อยู่นะครับ เนี่ยฮะ มีบ้านเจ้าหน้าที่อยู่ ก็ เดี๋ยวดูแป๊บนึงก่อนว่ามันคือที่อะไร นี่ฮะมีบ้านอยู่นะครับ เรียกว่า ถ้าเดินน่ะเจอทุกอย่างเลยครับ ก็น่าจะเป็นบ้านพักของของอุทยาน นี่ครับมีรถด้วย ไป ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเดินต่อนะ จะได้ถึงเร็วๆอืม อ๋อเป็น ฝายต้นน้ำลำธารแบบถาวรนะครับ อันนี้เป็นฝายต้นน้ำลำธารแห่งถาวร ที่เขาจะทำ เออนั่นไง มีลูกน้องเต็มเลยครับ ตามมาตามมา เอ้ย เนี่ยมาเต็มหมดเลย <laughs> ลูกสมุน ไป มาเร็วมาเร็ว ไปไปไป นี่ครับ สมุน เต็มไปหมดเลย โอเคไปต่อนะครับ พอเราเดินมาได้สัก สักพักหนึ่งครับ ป่าเริ่มเป็นป่าสนแล้ว ดูสิครับ สูง อ่านี่คือป่าสนนะฮะ เป็นทางเป็นทางเลยครับ ทางก็เดินง่ายขึ้นครับ เรียบเยอะเลย ต่างกับทาง ช่วงแรกๆแต่ว่าน่าจะมีเทคขึ้น ยอดอีก ไปไปดูกัน ตรงนี้นะฮะห่างจาก ที่จัดการต้นน้ำนะฮะ มาได้สักแป๊บหนึ่ง เนี่ยเนี่ยตรงนี้จะเป็นดงกล้วยด้วย ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ คือตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งน้ำ ที่คอยจัดการน้ำอยู่แถวนี้แหละครับ ไป รุย ต่อ อ่ะ มาต่อครับ เราจะถึง อีกประมาณโลครึ่งนะครับ เมื่อกี้ดูจากระยะทางแล้วอีกโลครึ่ง ก็เดินมาใกล้ๆใกล้ละ พยายามเร่งให้ทันแสงเย็น น่าจะทันนะครับแสงเย็นวันนี้ โอ้ย กำลังจ้ำใหญ่เลย นี่ฮะวันนี้อากาศยังเย็นอยู่เลยนะฮะ เย็นทั้งวันเลยวันนี้ อ่า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราอยู่ที่ หลังคาตาก ดอยสอยดาวหรือว่าสอยมาลัยนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นที่เรียบร้อยพิชิตด้วยการเดิน เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยละ ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นดูข้างบนแล้วกัน ว่าเป็นยังไง แต่ตอนเนี้ย โอเคเลยครับ ขาแทบหลุดเดินกันมา อ่ะมา เจอกัน ครับ นี่คือบรรยากาศ ดูนะครับเดี๋ยวขอกลับกล้องหน่อย เมื่อคืนนะครับ ก็จะประมาณนี้ ไหมครับ วิวอยู่ข้างหน้านี่ครับ ชิวๆ เมื่อคืนนะครับบอกได้เลยว่าหนาวมาก แต่ก็ได้อยู่ อยู่ได้ แลกกับความสวยงามครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลหมอกข้างบนกันอาจจะไม่เยอะหรอกแต่ก็สวยอยู่ครับ แล้วก็เอ้ยไปให้น้อง อ่ะแล้วออยจับ ออยส่งต่อ ออยยืดให้สุดเลยถ้ายืดสุดมันจะได้มุมกว้างๆ เออกดกดลงต่ำ เออ อ่ะ
เลี้ยวเลี้ยว วิ่งมารับไม้
เราไม้ไปแล้วก็หมุนออกข้างเลย อ่ะได้อยู่ได้อยู่
หมุนให้วิ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นมุมกล้องอ่ะหมุนหมุนกว้างเลยครับไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วปวดหัว เออนั่นแหละนั่นแหละโอเคโอเค
เร็วบ้างช้าบ้าง อ่ะละเดี๋ยวไป
ขามาเรามาด้วยด้วยเท้านะครับขากลับเราจะไปกับนี่ครับน้องคาริเบียนครับน้องคาริเบียนครับตู้ปลา อ่าน้องชื่ออะไรนะครับ
เบสครับผม
ชื่อเบสครับเดี๋ยวเราจะให้น้องเบสครับพาผมดิ่งลงไปไม่ใช่ดิ่งเหวนะครับ <laughs> ดิ่งลงไปข้างล่างหมายถึงว่าเส้นเส้นทางสอยมาลัยนะครับไปดูกันนะครับว่าเส้นทางเป็นยังไงเดี๋ยวตามมานะครับ
กระจกลายไม่ได้เช็ดกระจก
ไม่เป็นไรอ่ะนี่ครับบรรยากาศข้างในรถนะครับ เดี๋ยวเราดูไปจะตัดเป็นช่วงๆไปเมมก็เต็มเหลือเกินเสียดายยิงรอบนี้ อ่านี่ครับบรรยากาศนะครับ